สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็ มี ชุดสุดคุ้มนะครับ Happy Meal นะครับ <laughs> คือเป็น บอนสีแบบราคาถูกๆเลยนะครับเนาะ ก็ขายเป็นชุดนะครับ ชุดหนึ่งมีสามต้นนะครับ ก็ ชุดละ สามร้อยบาทรวมส่งนะครับเนาะส่งฟรีไปเลยชุดหนึ่งนะครับ ก็คุ้มนะ ค่าส่งก็ หกสิบเจ็ดสิบแล้วนะครับเนาะก็แบ่งๆกันเลี้ยงไปนะครับ <laughs> ก็เป็นชุดสุดคุ้มนะครับเนาะ มาชุดที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ชุดแรกนะครับ เป็นพรหมฤาษีนะครับ พรหมฤาษีครับก้านแดงนะครับเนาะพรหมฤาษีชุดนี้ มีมีพรหมฤาษี มีเงินแสนนะครับ เงินแสนนี่เงินแสน แล้วก็มี หนุมานอมนะครับ <laughs> หนุมานอมพระพลาเนาะ ชุดนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับเนาะชุดละสามร้อยบาทนะครับอ่านี่ชุดที่หนึ่งนะครับ ต่อไปชุดที่สองครับชุดที่สองประกอบด้วยพรหมฤาษีนะครับ พรหมฤาษี นางวิชุดาครับนางวิชุดา แล้วก็มนสวรรค์นะครับนี่คือชุดที่สองนะครับ ต่อไปชุดที่สามครับเงินแสนครับชุดนี้ เงินแสน หนุมานอมพระพลานะครับหนุมานอมพระพลานี่กัดสีแล้วนะครับทุกท่านนี่ แล้วก็ พรหมฤาษีนะครับเนาะ นี่ชุดที่สามนะครับต่อไปเป็นชุดที่สี่ครับ ชุดที่สี่มีนพเก้านะครับนพเก้า อ่า พอ่าพรหมฤาษีนะครับเนาะนพเก้าพรหมฤาษี แล้วก็ นางวิชุดานะครับนี่คือ ชุดที่สี่นะครับ ส่วนชุดที่ห้าก็มีมนสวรรค์นะครับมนสวรรค์ นี่ แล้วก็ นางวิชุดานะครับนางวิชุดาเริ่มกัดสีแล้ว แล้วก็พรหมฤาษีนะครับพรหมฤาษีนี่ต้นโตๆเลยนะครับทุกท่าน แต่ละต้นนี่โตๆเลยนะครับ นี่ครับทั้งหมดมีห้าชุดนะครับก็ ลองเอามาห้าชุดก่อนนะครับเนาะชุดละสามร้อย ใครชอบบอนสี ที่ขายเป็นชุดนะครับสามร้อยบาทรวมส่งนะครับสามร้อยบาทรวมส่งเนาะง่ายๆนะครับ มือใหม่นี่ต้องรีบเก็บเลยนะครับมีแต่บอนดีๆทั้งนั้น นี่เงินแสนนี่สวยนะครับเงินแสนป้ายแต่เขาจะกัดสีป้ายด้วย นี่ครับ นี่ครับ มีห้าชุดนะครับเนาะ ห้าชุดนะครับ ลองก่อนนะครับ จะเอามาขายเยอะก็ เดี๋ยวจะแพ็คไม่ทันนี่ <laughs> ยังก็ขายดีขายดี เดี๋ยวจะแพ็คไม่ทันนะครับเนาะ ก็มาทวนอีกรอบครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ นี่ ชุดที่หนึ่งมีวิชุดา มนสวรรค์ พรหมฤาษี ชุดที่สองมีพรหมฤาษี เงินแสน หนุมานอมพระพลานะครับ ชุดที่สามมีเงินแสน หนุมานอมพระพลา แล้วก็พรหมฤาษี ชุดที่สี่มีนพเก้า มีนางวิชุดา แล้วก็มีพรหมฤาษี ชุดที่ห้า นางวิชุดา มนสวรรค์ แล้วก็พรหมฤาษีนะครับ นี่ ป้ายสวยนะ พรหมฤาษีแต่ละต้นน่ะ ป้ายสวยมากดู นี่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 ครับ อ่ะ ใครสนใจก็ทักไลน์เบิดชัยมาตรงนี้ เฟซบุ๊ค ก็อยู่ตรงนี้นะครับเนาะ ทักมาเลยครับ หรือว่าจะโทรหาก็ได้นะครับ เออลืมบอกว่าเก็บเงินปลายทาง บวกเพิ่ม ยี่สิบ บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ยี่สิบ นะครับ เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ ลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ